จะเป็นเพราะเรื่องนี้
สุริยนต์
ใช่ อาตามหาน้องหรือพี่ชายมันอยู่
หรือว่านี่
แค่นั้น
มันคือต้นเหตุของคำว่าลูกชู้
นี่ แสดงว่าเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหมเนี่ย
เราจะเป็นพี่น้องกันแน่ๆเลยสุริยนต์
ฉันต้องเป็นน้องสิฉันเพิ่ง15เต็ม อันนี้20กว่าแล้ว เฮ้ยพี่
15อายุหรือเมีย
15
ไม่ใช่เมียใช่ไหม15นะ
เมีย20กว่าแล้ว เฮ้ยอย่ายอมหนูแรงสิ พี่
น้องพี่
เฮ้ยพี่ขึ้นของก่อนทีได้ไหมเนี่ย
สุริยนต์ น้องพี่
โอ้โหพี่ โอ้โหทำไมมาเจอกันในคุกเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เป็นบุญวาสนาแล้วที่เราไม่ได้มาเจอกัน
จ้า โฆษณาจ้า
วันนี้โดนเนื้อเน้นๆเลย
เรื่องมันเป็นไปมายังไงเนี่ย
เป็นยังไงล่ะพี่
ไม่รู้ แต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสดีนะ
แม่นาตยา
รู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
พี่อยากเจอแม่นาตยามาก
ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วแต่ว่าควรจะยินดีที่เจอพี่น้องกันนะ
เฮ้ย
น้องพี่
เราต้องยินดีอยู่แล้ว
พี่ก็ดีใจ
ขอก่อนอีกทีนึงขอก่อนอีกที โดนผัดขาด
เขาเรียกเช็ด
ปากที่ขาดด้วย
อุ้ย
ขาดเยอะ
โดนไม่เต็มแต่ล้มตึง โอ้โหไอ้นี่เอฟเฟกต์น่าดู
เป็ดพ่อมึงดิ
อะไรอะ
โอ้ย
หัวหน้าทีมมึงเจ็บเหรอ
มึงด่าพ่อหัวหน้าเหรอ
กูด่าตัวกู
การแสดงอะหัวหน้าทีมมึงเจ็บเหรอ
หัวหน้าใช่หัวพ่อกูไหม
มันจะไม่เถียง
แต่กูก็เชิดชูนเขาไง กูเจ็บ
แค่โดนเตะแค่นี้เด็ก
โอ้ ยแค่นี้หรอกการแสดงกูแกล้งเจ็บ กูแกล้ง
ไอ้นี่เสียงสูงจังเลย
โย่ กูแกล้ง ไม่อะไร
แม่นาตยาพี่อยากเจอแม่นาตยาเหลือเกิน
ไม่เครื่อง
สุริยนต์แม่อยู่ที่ไหน
นี่ ลุก ขวางพี่น้องจะคุยกันไป นั่งขวางอีกมึงอะ นี่พี่
พี่มีเรื่อง
ก็อยากรู้
ที่อยากจะถามแม่นาตยาที่คิดว่าแม่นาตยาเนี่ยคงจะเล่าความจริงทุกอย่างให้พี่ฟังได้แต่ตอนนี้เนี่ย จะทำยังไงพี่ถึงจะได้ไปเจอกับแม่นาตยาสุริยนต์
ทำยังไงเหรอเรามีตั้ง4 คนผู้คุมมีคนเดียวเอาแบบนี้หาวิธีหนีออกจากคุก เห็นรูปร่างหน้าตามไปไหนวะ ไอ้นี่มันหายหัวไปไหนแล้ว รูปร่างหน้าตาผู้คุมนะ มันเหมือนคนโง่มันต้องเชื่อคนง่ายเราก็ ลองเล่นเต้นรำกันนะร้องเพลงแล้วให้มันมาเต้นข้างในให้มันมาสนุกกับเราพอมันเผลอปุ๊บกระทืบมันแล้วหนีไปเลย แค่นั้น
ดีนะเนี่ยเราไม่ได้ยินน่ะ
มันจะง่ายขนาดนั้นเลย
เข้าไปโง่ไตห่าเลย
มันก็อาจจะเชื่อเรานะเอาลองดูก่อนไม่ร้องก็ไม่รู้ร้องเพลงเป็นไหมล่ะ
ได้
แกร้องเพลงนะ มึงเต้นนะเพื่อน มึงเต้นไหวนะคืออะไรเนี่ย
ฮะ
คืออะไร
มะพร้าว
โอ้สภาพมะพร้าวเหรอเนี่ย
เจอมะพร้าว
มะพร้าวเต้นเป็นไหม
เต้นเป็น
อ่ะเต้นคู่กับมะดันเลยเอางี้
ให้ร้องเพลงเหรอ
เพลงสามชาเพลงโจ๊ะโจ๊ะ นะพอ1 2 3ปุ๊บขึ้นเลยร้องเป็นนะ อ่ะ1 2 3
เก็บเอาไว้ก่อน ละ ซื้อไว้สามตัวคนดีของบ้านแต่ที่แต่ก่อนรักกันสันใด ได้ลองดูสักครา
เต้นดีซะด้วยนะ
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อนซื้อไว้สามตัวอย่าด่วนอย่าบ้า
มีความสุขมาก
ก็ต้องปากกัน
เศร้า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 
พักกันคือเก่า
เศร้าเศร้า เศร้าจะพอ
ให้เป็นคือเก่า
ผู้บ่าวผู้บ่าวเศร้าเศร้า
ขายดิ
เศร้าเศร้าเต้นละ เราจะให้คอยเต้นตอนไหน
เป็นมือนี่นะ
ไอ้ชิบหายนั่นเต้นจบเพลงแล้วนะ
มันก็ได้เบิ้งเนื้อเพลงละ
ก็มันไม่ ไอ้นี่เหรอไม่สนุกเหรอ
มันบ่ไหวมันบ่ไหว
มันจะสนุกตรงไหนแล้ว
ไม่มัก
มันช้าไป
เออ
เอาเพลงสนุกก็นี่น้อยได้ปะ
เพลงสามชา
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
ขออีกจักเทือ
ไม่ได้อะ
บุญหลงบุญหลงบุญหลงร้องเพลง
กูชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
บุญหลงบุญหลง
คุณหลงชื่อไอ้ปี๊บ
เออร้องเพลงไป
วันนี้จะไปเอาเหนือ
ร้องเพลง นี่เสียงสวรรค์เสียงสวรรค์
ไปไหว้พระจากขึ้นไปบนดอย
เสียงสวรรค์
เพื่อนเพื่อนต่างกับเฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วัน
เสียงสวรรค์
พอดีกูปีเพื่อนอยู่เชียงใหม่
เฮ้ย นี่
ก็เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่ผ่านรถไฟช็อต
พ่อมึงติดดอยไง
โอ้โห
มึงเรียกนี้ทำไม
เที่ยวไปทำไมดอยไม่เอาไม่ฟังเพลงนี้
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ไปดอยไปไหนดี ไอ้นี่เพลงสตริงก็ไม่ชอบ
รัก
เพลงลูก
ตัวเอง รักเขาหรือเปล่า
ร้องเพลงใครอ่ะ
ร้องเพลงไอ้เบล
ไอ้เบลอ่ะ
เฮ้ยเพราะด้วยไงไอ้เบลน้องไอ้บิ๊กไง
เฮ้ยเพราะ
ไอ้เบลที่ดังๆอ่ะ
เพลงก็เพราะเพลงก็เพราะแต่เสียดายนักร้องอายุสั้นไป
เออ เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรตายอ่ะหอยหนีบหู
โอ้ยที่เผลอหน่อยนี่หู อีกหน่อยเดียวถึงปากแล้วเนี่ยโอ้โหไม่เลยไปปากวะ
ให้ตายเถอะไอ้เบลก็จังไรตาย
เออ
โอ้ อย่าเสือก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก มันไม่ชอบเลยไม่ชอบเพลงอะไรเลยอ่ะ
เอางี้ มันไม่ชอบลูกทุ่งสตริงก็ไม่ชอบ
เดินทำไม พ่อมึงดูดสีอะไรเข้าไปกูจะจับโดนเยี่ยว
เดินนั่นคืออะไรเนี่ยอ่ะกูปวดทั้งเยี่ยวกูก็เดินไปเยี่ยว
เออเที่ยวไง
คนบ้าเลยยืนเยี่ยวอย่างไรสด
ไหลด้วยเหรอ
ไม่รู้เห็น
ไม่เห็นเหรอเนี่ย
โอ้ยไอ้บ้าไม่เห็นเหรอ รุ่นนี้เลยยังจะเห็นอะไร
เอางี้ไปไทยเดิมเลยมุกนะเอาเพลงนี้ดีกว่า
ใช่เดิมไปเก็บไปบ้างเหลืออีก2 วันเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่นมุกลงนะ
สุมปะใบเซ โอละเฮ โอละชา
หลังตลาด
นานๆได้มาทีสอนลางคืนนี้ก็เล่นดีเหมือนกันเพ่พอ สุมปะใบเซโอละเฮโอละชา สุมปะใบเซโอละเฮโอละชา นานๆได้มาทีโอ้ยนานๆได้มาทีสอนลางคืนนี้ก็เล่นดีเหมือนกันเพ่พอ
แม่
เฮ้ย ไม่ใครอ่ะ มึงจับเล่นลมกลมอยู่นี่
อ๋อ
ด่าแม่ใคร
ใคร ผมด่าแม่ใครอ่ะลำตัดไง
พี่ลบเป็นเหรอ
ร้องเพลงครับ
เฮ้ยพี่ชอบครับ
ผมชอบครับ
แล้วพี่เปิดคุกมาเล่นกับผมไหน
อะไรนะ
เปิดคุกมาเล่นกับตัดข้างใน
ผู้บ้านะ
ผมไหนต้องมีท่าพิงด้วย
ผู้บ้านะ
ก็บ้าอะไร
กูไม่เล่นกับมึงหรอก
เอาพี่มาเล่นกับผมข้างในสนุกดี
ลิเกคณะไหนคณะนั้นเขาเล่นแบบนี้ลิเกพรเทพดิเทพเขาเล่นกันหมดแล้วพอกูเปิดคุกเข้าไปมึงก็กระทืบกูแล้วก็หนีกัน
ไปดูคณะไหนมา
พรเทพเนี่ย
เขาเล่นคนละทางกับเรา
ไหน
ของเราฉีก
แน่นะ
เฮ้ยเราไม่มีกระทืบ
อันนี้มุดท่อระบายน้ำ
โอ้โหมึงก็มานะเนอะ
ไม่กระทืบนะ
เปิดคุกไว้เลยผมไม่หนี
งั้นเดี๋ยวผมเล่นด้วย โอ้ยลำตัดเนี่ยผมได้ยินเนี่ยขนลุกเลย
จริงอ่ะ
พ่อกับแม่ผมเนี่ยเป็นลำตัด
อุ้ยจริง
โดยเฉพาะแม่ตายคาเวทีลำตัดเลย
ร้องตัดหามลูกหามค่ำเลย
ไฟดูดตาย
ทำไมอ่ะ
ฝนตก
จะร้องไอ้ตรงไฟมันช็อตนั่นน่ะ
นั่นสิพ่อ
โง่นี่แม่มึงโง่
ไอ้นี่ก็ชมกูนะ
ร้องเป็นขึ้นเลย
ได้
ผมต่อ เอาแบบเต็มๆเลย
สายันสัญญา อย่ากู้ดิอย่ากู้ดิ
รู้เขาไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบ
บ้านผมไม่มีร้องทางนี้
ไม่มีกูรู้
สายันสัญญา ไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้นะ บ้านผมไม่มีร้อง
พูดไม่ได้กิ้งก็ไม่ได้
ยอดรักไม่มา เขาจึงได้กา ประชัน
มันมีจังหวะเองด้วย อะไรครับ
โอ้กินม้า
อย่าทันใจ
โอ้ยดีกันเลยเหรอ โอ้ยดีกินบ่อยเลย
อุ้ยพุ่มพวง ดวงไม่ดี
ตำรวจรอหน้าปากทางแล้ว
มาตายเป็นผี
โอ้ยก่อย
ต่อยเลย
เผาที่สุพรรณ
เพพอ สายันสัญญายอดรักไม่มา
มันจะไม่กล้าประชัน
สายันสัญญายอดรักไม่มา
มันจะไม่กล้าประชัน
โอ้ยข้าวคุณ
พุ่มพวงดวงไม่ดี
โอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมาตายเป็นผีเฝ้าที่สุพรรณ
พูดถึงเรื่องลำตัด ผมเคยหัดมาหลายปี
กี่ล็อต
พูดถึงเรื่องอะไร ไปเล่นที่โน่นเล่นที่นี่เล่นตรงนี้ตรงนั้น
ตรงโน้น โอ้โหเยอะเลย
จนชื่อเสียงโด่งดังเขาเลยจ้างไปเป็นดารา
ว้าว
ฉันได้รางวัลออสการ์ได้เงินมาตั้งหลายล้าน
เพื่อน ต่อ
พูดถึงเรื่องลำตัดตัวนี้ถนัดตั้งแต่ในท้องกูเล่นลำกูช่ำชองหวังเตะยังไปลองกูหลายชั้น
สุดยอด
เอาขึ้นสองแคมแรมสองข้าม
เฮ้ย
มึงร้องอะไร
ร้องอะไร
ทะลึ่ง
คุณร้องอะไรของคุณ
เอาก็ขึ้นสองแคมแรมสองครับ
เนี่ยนั่นน่ะมันทะลึ่งนะครับคุณ
น่าเกลียด
แล้วเรื่องอะไร
เนี่ย
ไอ้คอสระแอมเลยมึงอะ
ไอเนี่ยคอสระแอมอะไรสวยงามอะไรเนี่ย
สวยงามเหมือนมึงอะ
ไม่ใช่ก็มึงอย่าไปคิดเรื่องนี้มึงไม่เคยเห็นคนโบราณโบราณเหรอไอ้หนูลงเรือลงดีๆระวังเหยียบแคมเรือลูก
อ๋อแคมเรือ
เออ
อ๋อแคมเรือ
ถึงไหนแล้ว
ถึงไหนวะ
ขึ้น
ขึ้นสองแรมแคมสองข้างกูยังจำติดตา
ร้อง
พ่อกูเคืองแม่กระโดดแก้ผ้าเอานิ้วแยงตากูซะงั้น
เลย
ร้องให้งงอีกแล้ว
เอาเดีย
ตอนแรกก็ฟังยากๆอยู่รับพรงี้ร้องให้งงเดี๋ยวบ้านเรา
อะไรอีกล่ะ
มาขยายความกันหน่อยเซ็พ่อเคืองแม่กระโดดแก้ผ้าเอานิ้วแยงตามึง
เออ
พ่อแม่มึงเนี่ยทะเลาะกันอยู่ตอนนั้นมึงอยู่ไหน
ท้องแม่
มึงอยู่ในท้องแม่
เออ
แล้วพ่อกับแม่เขาเอานิ้วไปแยง
พ่อแม่ทะเลาะกัน
พ่อแม่ทะเลาะกัน
อยู่ในท้อง
อ๋อมึงอยู่ในท้องแล้วพ่อเขาเคืองแม่เขากระโดดแก้ผ้า
เออ เออ เออ
และเอานิ้วมาแยงตามึง ไอ้ทิศขอสงสัยหน่อยเถอะ
ว่า
ไอ้นิ้วที่แทงตามึงเนี่ยมีเล็บไหม
เฮ้ย
เชื่อนั้นเป็นเล็บขบ
อ๋อเป็นเล็บขบ
พ่อเครื่องแม่ กระโดดแก้ผ้า
อ๋อลงโจทย์
เอานิ้วแยงตา
โอ้โหนิ้วก้อยเลย
สูงนี่
นิ้วอยู่นี่
เอานิ้วแยงตาแม่มึงสงาน
โอ้โห นิดเดียวเอง
นี่แหละ
นิ้วก้อยอ่ะ
แต่พ่อเขาใช้นิ้วก้อย
ภูมิใจภูมิใจ
ทั้ง
ถึงไหนละ
หนัง เสนาจ้ะ
เสนา
ทั้งหนังไทยหนังฝรั่งอีกกระทั่งหนังจีนเรื่องจอมยุทธมีดบินสู้กันแผ่นดินสถาน
โอ้
เสียงแห้ง
แห้ง
เป็นลูกคอให้หน่อย
ได้
เขย่าเขย่าลูกคอ
ทั้งวังอยู่บูดลี
โอ้โหลี
ตลอดทั้งชีโชด
เฮ้ยจับอะไรอะ
ไม่จำเป็นต้องจับจริงก็ได้บางทีอะ
เอ้าจับโดนเหรอ
โถ่ เต็มกราฟเชีย
มันโดนหัวไอ้นี่ไอ้หัว
เข็มขัด
มึงไต่ที่ไหนล่ะ
ทั้งหวังอยู่บูดลี
ลูกคอเขย่าเยอะ
ตลอด ไม่ได้จับ ทั้งชีเช่าเชียง
โอ้โห
ประกบคู่กับเดวิเกียง
แม่
ว่าต่ำหน่อยมันสูงไป
ตามได้พี่เนี่ย
ประกบคู่กับเดวิเกียง
ต่ำกันเลย
ผมเองยังเสียงมาเหมือนกัน
โอ้ยใหญ่เลย
ยัง
ผมไม่ได้ดึงเลย
อยู่นี่
กูร้องเองแล้ว
ถึงไหนแล้วเนี่ยทั้งหนังไทย
ผมเองยังเสียงมาเหมือนกันขนาดดุยอันยังลง
โอ้
ฉันพูดตรงๆไม่ได้โม้ ได้ควงแขนเดินโชว์ต้องยกนิ้วโป้ให้ฉัน
ว้าว
พูดกันแต่เรา ยคืนนั้นผมเมาเต็มที่
ทำไมอ่ะ
ได้กับหมาไปสามที
ว่า
ผมนึกว่าหวีอันเป็น
เป็นพ่อ สายันสัญญายอดรักไม่มาก็จะได้กล้าประชัน สายันสัญญายอดรักไม่มาก็จะได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีโอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมากลายเป็นผี
เผาที่สุพรรณเลย
สายันสัญญายอดรักไม่มาก็จะได้กล้าประชัน
มา จ้าจ้า
สายันสัญญายอดรักไม่มาก็จะได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีโอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมากลายเป็นผีเผาที่สุพรรณ มาเล่นที่นี่คืนแรกเหลืออีกตั้ง3 เคียน
มึงร้องอะไร เดี๋ยวนั่งคุยกันแป๊บนึงว่ะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนหายไปไหนวะน่ะ
มึงไปไหนอ่ะ
ไปลำบ้านเจ้าภาพเปล่า ไปไหนแล้วเพื่อนมึงอ่ะ
พี่ มันหนีไปแล้วมันแหกคุกไปแล้วพี่
เพื่อนหนี
เปิดอยู่
ไอ้พวกนี้มันมีจรรยาบรรณในการเป็นนักโทษเอาอย่างนี้มึงวิ่งไปตามมันกลับมาติดคุกเดี๋ยวกูรออยู่ที่นี่
ได้เหรอ
ได้
ไม่ไปเหรอ
ไว้ใจผมได้เลย
รักษาหน้าที่รออยู่นี่นะ
โอ้มา
ไปตามมันมาขอให้โชคดี
โอ้โหอยู่ไม่ได้ ด้วยความฉลาดหลักแหลม ให้นักโทษไปตามมันเองแล้วเขาก็เฝ้าคุก